สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ อาจารย์เด่นวังจิก อ่างวดนี้นะฮะ ก็มาตามเคยนะครับ ตามที่ขอร้องแฟนคลับนะครับ อ่าดูข้างล่างกันเลยนะครับ หลักสิบนะครับ งวดแรกนะครับ ให้สองกับเจ็ดนะครับ เลขที่ออกเจ็ดเก้านะครับ ถูกเจ็ดนะครับ งวดที่สองนะครับ ให้ห้ากับศูนย์นะครับ ออกห้าสามนะครับ เข้าหลักสิบนะครับ อ่าวันนี้นะครับศูนย์กับห้านะครับ ออกห้าห้าเข้าหลักสิบนะครับ เอางวดนี้นะครับห้ากับศูนย์อีกแล้วครับ ออกห้าเจ็ดครับผม เอางวดนี้สามกับแปดนะครับ ให้ ออกสามสามครับ เข้าหลักสิบนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ให้สองกับเจ็ดรู้สึกจะมีคนถูก ลอตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับหกสองสองหกแต่งวดนี้นะฮะ เข้าหลักหน่วยครับผม ถ้าสูตรหลักสิบถือว่าผิดนะครับ แต่ยังเข้าอยู่นะฮะเข้าหลักหน่วยนะฮะ ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ อ่างวดใหม่ล่าสุดนี่ฮะตาม ที่ขอเลยนะครับ ออกหกสองนี่ ทำแล้วนะครับ ได้เจ็ดกับสองนะฮะดูเป็นแนวทางนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ